ทำไมกูต้อง เล่นแบบคนไทย ที่ใช้คำว่าทำภาษาอังกฤษแต่กูต้องใช้ภาษาเสลดแปลอีกทีเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ยล้มจากชั้นเจ็ดของโรงเรียน นักเรียนถูกล็อกในห้องน้ำในโรงเรียนในช่วงวันหยุดและโรงเรียนและเมื่อเขาเห็นเขาเองเขาเอาเขีย ผู้สอนเต้นที่โดนแทงตายโดยนักเรียนในห้องดนตรีไทยนี่ เอ้ยดนตรีไทยกูแยะเอ้ยนาฏศิลป์กูแยะ ฉันอยากเห็นผีที่โรงเรียนนี้เหี้ยอะไรได้วะ
อ๋อ มึงนี่มึงนี่ก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
ตำนานของโรงเรียนไอ้เหี้ยเอ้ยเชื่อเรามาท้าทายตำนานโรงเรียนอะไรเหี้ยมาดิ
อยู่ดีก็อยากเห็นผีอะ
เออมีผีหรือไม่
เอ้ยผีตะแก้วอ่ะ
เอ้ย ฉันคุยมาเป็นเวลานาน เอ้ย ผีไม่มีตัวตนจริงมาแค่หลอกลวง ฉันอยากกลับบ้านให้เล่นเกมบางอย่างที่ดีกว่านี้อะไรนะ
เออขยับด้วย
โอ้พระเจ้ามันขึ้นที่
อะไรวะตอ
บอก
ออายอตะเออ
เนี่ย
กูตุย
<laughs> ตุย
อืมกูตุย
เออตุย โอ้ยฉันต้องออกจากที่นี่
โอ้ย
แล้วไงพวกมึงโตเป็นงี้เนี่ย
พวกมึงก็โตพวกมึงก็โตเป็นงั้นหมดแหละ
อะไร
เป็นหมดเลย
แล้วกูใส่ชุดนักเรียนไทยมาเพื่อเคี้ยเลยวะ
เฮ้ยโอ้ยยอ
เก้า
โอ้ย
ยอ
เก้าเก้าเก้า
โอ้โห
โอ้ยออกไปจากที่นี่โอ้
อ่าวิ่งไม่ได้ด้วยดิ อ๋อ
ไม่ได้แบบว่าไม่มีอะไรเว้ย มั้ง
เนื้อ ลงมันจะมีโรงเรียนที่ติดทางเอาอย่างนี้เลยเหรอ ผู้เฝ้าประตูอาจจะล็อกมัน
อะไรวะ
โอ้ยเงียบจังเลยแล้วหัวหน้ากูไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ
อ้าว
<laughs> โล
<laughs> ห้องครู ฉันคิดว่าคุณเจอยู่ที่ไหนสักแห่งในห้องนี้ โอ้ไอ้เหี้ยโคตรห้องวิทยาศาสตร์จริงๆว่ะ โอ้ยโอ้
ค้นหาค้นหารหัส
อะไรบ้าง
พวกมึง
รู้ว่า
<laughs>
อะไร
อื้อหือ
ไม่อะไรไม่อะไร
เอ้ย
อะไรอะไรอ่ะ
อ่า
อ๋อรหัส
หนึ่งแปดสาม
แปดสาม
เอ้ยหนึ่งแปดสาม
แม่งกูว่าขากลับนี่แหละสุดโหดเลย
เออไอ้เหี้ย
แบบสูตรเดิมอ่ะ
ไอ้สุดเดิมแกชอบเล่น โอ้โหแกมาแล้วไง
อืม
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
เออล็อกประตู
เอ้ยใครทำหล่นเนี่ยเอ้ยเสียงอะไร
เออปิดทาง
เสียงอะไร
เฮ้ยจะกินอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
ไปดิไป เฮ้ยเฮ้ยอันนั่นใครอ่ะ
อะไรไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะข้างหน้ามึงเห็นไหมนะ
เว้ยอุ้ย เห็น อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยคอคอ
เฮ้ย
คอคอคอเป็นไร
อ๋อ
แล้วปิดจบ เฮ้ยไปเร็ว ไปดิ
ไปดิ
ไปไงไปไม่ได้หรอก
ไปดิมา อ่า อ่า
เออ
เออ
เออ เออ ไอโอ ไอโอ
เอาเอาเอาชิบหายแล้ว
กู
เอ
เอาเอา
ตาย
อ
เอา
เอ้า
ไอ้เหี้ยมันข้ามมันมาเลย
อ๋อ อ๋ออย่างไรเกิดใหม่ใช่ป่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาไปสัตว์
เอา เอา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 
<laughs>
ไม่ตลกไม่ตลกขบขัน
อ๋อ
เอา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 
แม่งตามกูอีกเอออ๋อ
เอา เออเออเฮ้ยกูตายบ่อยกูกูจะตาย้เลยไปกู
โอ อย่าให้มัน
กูจะตายบ่อยไปละ
โอ้ไม่นะ
มาดิสัตว์มา
อย่าอย่าอย่าให้มันฆ่าอย่าให้มันฆ่า
หัวหน้ามันวิ่งตามไปแล้วโอ้
โอ้
เอ้ยอย่าบัง
มันวิ่งไม่ได้วิ่งไงอ่ะ I can't run
But you can't hide
โอ้
เอาฟัง
เออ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 เฮ้ยเราต้องมาพบกันแล้วแหละ
can't run
เอ้ย you can't hide
Can't run but you can't hide
ไปไอ้เนี่ยผ่านแล้วมั้ง
อืม กูน่าจะตายว่ะทุกคน
เออ ไม่ตายดิ
เฮ้ยรอดว่ะ
ไม่ตายไม่ตายอยู่ตรงไกล
เออผีคนไทยอย่างเงี้ยเออ
ประตูได้ไหม
เฮ้ย
เอาเอาแกมาดักนี่เลยแล้วแกคอเป็นไรวะ
นี่จูนี่จูนี่จูนี่ม้วนนี่ม้วนนี่ม้วนนี่
เอา
อ๋อ
เนาะ
<laughs> มีคนตีเลยสัส
เออ เอา
อ๋อ
ไอ้คนตีน
เออเออเออ
เออ
โอ้ยโอ้
อ๋อ เหลือหนึ่งแปดสาม อ่ะ
เฮ้ยเราได้อะไรอ่ะโอ้ได้กุญแจ
กุญแจ
ผีเมื่อกี้ไม่กระจอกใช่ไหม
ไม่กลับไปไหนไม่ต้องหนีอะไร
นะครับนี่ทางนี้ทางนี้นี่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 มาทางนี้สัตว์มันจะออกกันเที่ย
เนี่ย
โอ้ยอย่าอย่ามาดิบอกเย่
เอ้ยเราพิมพ์คำสั่งอะไรอะเราเราเล่นโปรเหรอ
หรือว่าผมก็ลองปุ่มวิ่ง
อ๋อ
เอ้ย
ก็เอาเลยตามมา
เฮ้ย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 
เอ้ย
ไม่ตลกไม่ตลกตำนานผีคนไทย
มันมาแล้ ว
วิ่งไม่ได้ โอ้โห
เออ
อ้าว
เป็ด
เดี๋ยวคนไปซ่อนในห้องน้ำ
เออคือกูรับกรรมแทนเหรอ
ไปซ่อนแล้ว
เออซ่อนในห้องน้ำสก
เอ้า
เอ้ย Skibidi Toilet ไอ้เหี้ยโอ้โหห้องน้ำแบบไม่ใช่ห้องน้ำแบบในห้องน้ำแบบไอ้ที่เก่าได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เออมันปิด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 เลยวะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้คนละห้องด้วยใครจะดูรู้ แต่ทิ้งก่อน เรื่องไปแล้วมั้ง
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
มีศาลพระภูมิ
ใครมา สาปพระภูมิในห้องน้ำพระบ้าไม่หายไอ้เหี้ย
ไปได้จบ
มีเท้าอ่ะเชี่ยศาลพระภูมิชื่อแฟนอังกฤษโคตรเจ๋ง
เอ้ยค้นหาแล้วระวางข้อข้อเสนอ What the fuck
ค้นหาเบากว่าว่าจะบัง
<laughs> อะไรคือเบากว่าวะ
โอ้ยมีเพลงมีเพลงโอ้ยกลัวกลัว
เอ้ยโอ้ย
ไฟออฟเฟอริงไฟอินเซนไฟไลเตอร์
อ๋อไฟแช็กโอเค
เบากว่าวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อู้ อู้อู้อู้
อุ้ย
อู้
อุ้ยกูขอโทษที่ดูถูกไอ้เหี้ยอันนี้กูแบบ ไอ้เหี้ยขนลุกไอ้เหี้ยขนลุกเลย ไอ้
ผีไทยนี่แหละสุดยอดเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยขอโทษที่ดูถูกไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
เอ๊ะ
อ่ะ มันดักเกิดอ่ะมาอยู่ข้างหน้ากูเห็นผีอยู่
ไหนวะ
ไหน
มันเดินไปแล้วมันเดินไปตรงทูบเลยอะ น่ะมันเดินไปแล้วเออแล้วมันก็วนกลับมาแล้ว
เจ้า
แต่ว่าคุณพกสั่งไว้ไว้
พวกสัตว์เว้ย
เหี้ยเจอกูไหมวะไอ้โง่ อ่ะ
ไหน อย่าพวกสัตว์เลย หัวหัวหน้าหัวหน้าชุด ชุดฟ้าไอ้ฟุกชุดดำไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยจำเลยนะ
โอ้ยสองใบจุด
ไป วางเหงา
ทูบ
<laughs> จังมือกันหนูเลยนะ
เอ้ยเหี้ย โอ้หลุดพ้นแล้ว
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ออกจากที่นี่
จากที่นี่ เออ
โอ้ยโรงเรียน
ห้องไหนเนี่ย
โอ้ยโรงเรียน โรงเรียน
โอ้ไอ้เหี้ยห้องดนตรีไทยเข้าตอนดึกงั้นลือ
เออหาเรื่องโอ้โหห้องดนตรีไทยโอ้โหมึงงบเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ไปไปกันไปไปกัน
โอ้
ไอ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 
ไอ้เหี้ย โอ้น่าร้อง ก็ได้แข่งดนตรีไทยกับมันดิ
ไอ ลำโชว์
เฮ้ยเยลำเจออะ ชาวช่างไทยไหม
ใช่แล้ว
เออช่าง
เฮ้ย
โอ้โหมันล้ำอยู่มันล้ำอยู่มึงเห็นไหมน่ะมันล้ำอยู่
ไหนนะ โอ้ยโอ้
เร่
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะอย่าบอกนะต้อง
ตั้ง
ต้องเข้าต้องเข้าไปหามัน
โอ้โห
โอ้โหแล้วเมื่อกี้แม่งลำอยู่เลย
โอ้แล้วกันลำเลยแล้วไปกดแกนลำไง ห้องดนตรีไทยใหญ่มากงบโคตรเยอะโรงเรียนอะไรเนี่ย
มีไฟปะ
โรงเรียนที่ไหนเนี่ย
ถ้าเราหันหลังมันจะแบบ ให้เรามา
เออหา
อะไร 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 เดี๋ยวไปเลยดิ
เอ้ยอะไรอะ
ป่ะ อ๋อไอ
ซอ หรือว่า
ไม่รู้จากเคปะไม่รู้
จะจะเข้เออ
เออ
อ๋อไอ้เหี้ยมั่วรหัสอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุย
เปิดประตูได้
คุย คุยเพียงอเท่ากับห้า
ก็
อ๋อ
อ๋อโอเค รู้ละ
อันนี้เท่าไหร่
เอ๊ได้ละอันแรก
เรียนกลาง
เฮ้ย เอาแต่ว่าเหรียญแรกก็อยู่ห้องแรกแน่เลยอ่าแล้วกูไม่ได้ไปเอา
ฮะก็ไม่ใครกล้าเฮีย
กลับไปเอากันปะ
กลับไปแล้ว
เปิดไหมปิดไหม
แล้วเขาทำโมเดลหุ่นนี่ไง
โอ้ยเยี่ยมผีมานาน
อะไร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 
ต้องมองใช่ไหม
กูว่าเสียวกันนะ
หันมา เฮ้ยเฮ้ยมันมอง
ไหน
มันหันคอ
ชื่อ
เออ
อย่าหันดีได้โปรด
อืมกูหยิบ
เอาไปไหนกันนะ
เออ
อ๋อ
กลัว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 
ก็ ก็หยิบมาแล้วผมหยิบมาแล้วไม่ใช่เหรอผมหยิบมาแล้ว
เอาไปแล้ว
บอกกูนะ
เฮ้ย
ผมหยิบมาแล้วผมหยิบมาแล้วหยิบหยิบมาทุกคนนั่นแหละเผื่อตายกันมันจะหายมันจะไม่ต้องมานั่งเก็บใหม่อยู่
ฮะ
เขาดูแหละไม่น่ามีคนเล่นหรอก
เดี๋ยว ไปไหนต่อ
แต่เอาชัวร์ไว้ก่อน ว่ามันรู้อะไรรู้นะ
ไม่ต้องปิดไฟเปิดไว้อย่าปิดไฟปิดไฟได้ไหม
ไฟไฟมันไม่ดับเรา
Holy shit
โอ้ย เฮียเอ้ย
เพราะว่าเหี้ยอะไรบอทมึงตามกูก็เถอะเหี้ยยังสวนกูเลยไม่น่าตามหรอกตรงนั้น
เอ๊ะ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 
แอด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 
เอาแล้วไปแล้วมึงมึงจะกดทำไมให้กับมึง
อะไร
แอด
ต้องมีไหนเลย
อะไรวะไอไฟเอาเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ทำทำเหรียญหายเอา
มึงลืมดูอ่ะ
เอา
เอาอ๋อนี่เอาเอากูเจอเลยเอา
เอาไอ้เหี้ย
กดให้กูแล้วมึงได้ตามกูไหม
เอาหัวตกเลยเอา
โอ้ พวกมึงทำหัวแกตกไอ้เหี้ย
ไอ้ แล้วแล้วตอนนี้มินมึงเข้าหนึ่งงานตอน
เฮ้ยครบละครบละ
เมื่อต้องดูเล่นกี่ดู
ไปเลยไป
ตรงนี้มึงมึงไม่ได้นอน
ไป ไอ้เหี้ยนั้นมันจะทำให้มันแล้วจะให้มันเป็น
ไปดิ
body block ได้หาพ่อมึงไง
อะไรวะ
หันตาม
ฮะ
เอา เออ
เฮ้ย
ไม่หันมาใกล้บ่สมบัติ
เฮ้ย
เออนี่
ดูดีดูดีดูดี
อะไร เอา เอาเหี้ยมันเอากุญแจไหม ไอ้เหี้ยโอ้โห
มามาเร็ว
มันเอากุญแจไหม
เฮ้ย
เราเพลง
โฮลีชิต
มาเปิดไฟ
เหยียบไฟมันไม่ได้พูดไฟมันไม่ได้
เอ้ยเอ้ย
กลัวกลัวกลัวใคร อย่ามองนะ อย่าตาได้นะ
อย่ามองดิอย่ามองทางนี้ได้โปรด มองทางนี้
เปิดประตูเนี่ยมึงจะปิดทำเหี้ยอะไรเรา
เฮ้ย
แกลำอยู่ไหนอะ
ไม่อยู่ห้องลำหรอก
อยู่อีกห้องนึง
หลายก่อน เฮ้ยบูดอก
นั่นแหละอยู่ห้องในสุดอะอยู่ห้องเนี่ยแหละห้องที่สามนี่แหละมึงเดินไปดิมึงจะติดกูทำเหี้ยอะไรพัดมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเดิน body block กูอยู่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไปไปนู่นนู่นนู่น
ไปไปเลยไปเลย
มันมันกระเบื้อง
กูกูแต่
โอ้โห
เฮ้ย
กล้องเลยกูต้องดูทุกสถานการณ์ไหม
บอล
สีเขียว
บอลต้องจาก
อ๋ออ๋อ
เรามีวิทยุไงเนี่ยวิทยุ
อ๋อก็แค่วิทยุเอง
อืมปิดแม่เลยครับ
มึงก็บอกหลายรอบเหลือเกินว่าเอาออกไปจากที่นี่
ชื่อเธอเอา
ไปนำไปบ้างนำไปพวกมึงอ่ะกูมีกุญแจ
ไปที่ไหน
กูคือตัวประกัน
อ้าวมึงได้แล้ว
เออ
กูยังไม่ได้เก็บอะไรเฮีย
ไม่มี
เอ้ามันต้องไปแฝงไงวะอย่าบอกต้องอ้อมกลับไปอีกอะโอ้
โอ้
Let's go
ไปนำไป กูไม่เออ
เฮ้ย เสียงอะไร
อะไร
ไอ้เหี้ย
เสียงอะไร
อะไร กูไม่เห็น
แม่งมาเป็นตัวแม่งมาเป็นตัวเลย อีนางลำ โอ้ฟัก
โอ้ย
โอเคกูตายกูตายกูแล้วกูมีกุญแจแล้วก็ น่ะ
ไอ้ฟุก
อืมพัด
ไม่ได้อยู่
อืมพัด
ไม่ได้อยู่กับ
พัดมึงไม่รู้เลย
ไม่ได้อยู่กับหุ่นร้านนึง
มึงมึงไม่รู้เลยแสดงว่ามึงอยากได้อยู่กับสัตว์ประหลาดเลย
อะไร
มาเร็วคุณพัด มาเร็วเดินมาเลยเฮ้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 ย
ปิดปิดปิดดิวะปิดดิ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไร
เฮ้ย
ไปช่วยกูด้วย
คุณพัดเดินมาคุณพัดเดินมา
เอาไปมาเดินมาพัดเพื่อนเดินมา
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
เอาเดินมาเลย
บะไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
ปิดประตูปิดประตู
เฮ้ย
สวัสดีจ้าอุ้ยเหี้ยมันวางได้
เดี๋ยวว่า
ไอ้เหี้ยมันวางได้มันวางได้มันวางได้
เอ้ยรอรอให้ทีรอให้ที
ลอยที
ไม่ได้ รอไม่ได้รอไม่ได้
ทำไมอ่ะคุณคุณรอดไม่ได้เหรอ
นี่นะ
ว้า
เอ้ยกูมีกุญแจนะ
มาผมเอง
ไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่เอาไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจแล้ว คุณพุทธเอาไง
ไอ้เหี้ยทำไงอ่ะผมก็ไม่รู้
กายมันตู้ดังไฟไม่ร้อนแรงดังไฟนู่น
เอ้ย มันไปมันมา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 
โอ้ยเหี้ย
คุณพัดมาคุณพัดมาคุณพัดมา
ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอไปประตูเดี๋ยวพัดเร็ว
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เออ เออ ไม่เท่าไรไม่เท่าไรไม่เท่าไร
ไม่เป็นไรบอง
เอ้ย
เอาไปทางไหนนี่ปะอ๋อไม่ใช่
โอ้ยโอ้
No โอ้ยครับ
อ้าวไม่พลังงานไอ้เหี้ยโรงเรียนมึงไม่จ่ายค่าไฟหรือไงวะไอ้เหี้ย รอสักครู่
แล้วไม่ได้เสียอะไร
เออเมื่อกี้ก็ได้ยิน
ไม่เปิดตัวปะ
อืมอืม
เสียงยังใกล้
โอ้
เสียงยังใกล้ เสียงยังใกล้เสียงยังใกล้ เฮ้ยมันไหลไหมเนี่ยมันไหลไหม
ไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหล
วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้อะไอ้เหี้ย โอ้เราไปอยู่นั่นโอ้กูตายอีกรอบแล้ว
เอ้ ยเฮ้ยโอ้ไฟดับ
อ๋อนี่จังหวะนี้ต้องจังหวะนี้ต้องไปจังหวะนี้ อ๋อ เอามันมาแล้ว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 มา สวัสดีจ้า
เฮ้ยอย่าเดินอย่าดันอย่าดัน
อะไรวะ
กู กู
ไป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 
นั่นนั่น
อ้าวแล้วกูออกก่อนไง เออทางออก โอ้รอดแล้วไหมเนี่ยโอ้รอดแล้วเดี๋ยวเชี่ยโรงเรียนเถอะ
รอ
เฮียนนะ
อ๋อ
อะไรอะ
อืม
โอ้ยนี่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 พวกมึง ข้างนอกมีเหี้ยอะไรด้วยอ่ะ
อะไรวะ
พยายามเอากูได้เยอะๆบอลเกมการค้นหา
มันคงจะไม่ตามกูมาถึงนี่ใช่ไหม
โอ้
อืมมันลอยอะไรอ่ะ
อะไร โอ้โห
นี่ใครขี้แตกไว้เยอะ
โห รุนแรงได้เกิน
อะไรเนี่ยอะไรบอสไฟท์เหรอไอ้เหี้ย อ่ากูหลงทาง
อ่า
ผม ม
อ่ะ
เออ
า
เออเออเออ
มาแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูเอาแล้วกูทำไงอ่ะ
มาแล้วคุณผม
อืมแล้วแหละกูคนเดียว เออ อ่ะ
สุดท้ายมันไม่รอดเว้ย
อ่า There is a legend about this school
มึง มึงออกมึงออกมาจากถิ่นมึงเลยเหรอไอ้เหี้ย มึงก็โหดเกิน
นะคือพวกกูก็ตายอยู่ดีสามคน
เออ
Very good
โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะกันนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อผมด้วยนะครับผม ก็ map ผีเอ่อน่ากลัวไหมน่ากลัวไหม
อย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้
นางโง่ เฮ้ย
แม่ง กูแม่งอุตส่าห์ใส่ชุดไทยมาเสียตังค์ไปตั้งสิบ Robux เลยนะทุกคน แต่กูก็ไม่ได้ใช้ อะไรวะ โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมทำตามที่ผมบอกช่วงแรกแล้วเรามาจะเจอกันเราจะมาเจอกันใหม่ซึ่งจะเป็นคลิปอะไร แล้วเจอกัน